สวัสดีจ้าทุกคนจ้า หลังจากที่มื้อนี้เนาะ บ่ได้ขึ้นไลฟ์สดแม่นบ่ก็อย่าว่ากันเนาะ เอ้ารถคันเก่าก็คือยังอยู่ นี่หนูจะพาทุกคนมาเบิ่งดอกไม้เนาะ นี่เด้อจ้า นี่เนาะ สไตล์ บ้านๆเนาะจ้าเนาะ สไตล์บ้านๆเบิ่งดอกไม้สีสันสวยงาม นะคะเด้อ เบิ่ง สิพาเบิ่งต้นนี้ เบิ่งเด้อโอ้ยเจ็บ เบิ่งไปเนาะ อันสิเว้าตกบันไดเมื่อคืน <laughs> โอ้ยเนาะตกบันได นี่เด้อจ้า นี่ความงามของดอกไม้ ช่วงที่เขาเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรคะ นี่ต้นอะไรอะ ใช่ไหม มีมี มีกี่สีอะรถเนี่ยมีสามสีโอ้โอ้ จ้ะ ส่วนมากเราจะเปิดไมค์สวนโอ้ยข่อยยังยังกับพี่ทำ ก็หนูไปนอนตั้งแต่บ่ายสองทีนี้หนูตื่นมาสี่ทุ่ม ตั้งแต่คุณยายลงไลฟ์สดค่ะ สี่ทุ่มมาสามทุ่มในตอนนี้ ดูบรรยากาศสามทุ่มบ้านหนูนะ นี่ นี่แหละข่อยจะสูน งามบ่จ้ะ ใช่เบิ่งเนี่ย ความ ตกบันไดอีหลีหนูบ่ได้ตัว ที่โอ๊ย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 อยู่เนี่ยนี่ เจอพาราไปสองเม็ดจ้ะหนูก็เลยลงแบบ ตื่นลงมา ตื่นลงเท่าไหร่หิวข้าวมั้ง มั้งแล้วนะ อุ้ยงามเนาะดอกอันเนี้ยนี่นี่ ว่าทุกคนดูความงามความงามของดอกไม้นะคะ นี่แหละต้นนั้นแหละต้นอีหยังดอก นี่ดีต้นผักตบข่อย ผักตบจริงๆมา หนูมีอยู่ในบ้านอยู่นะตอนนั้นดอกใหญ่มาก ดีนะเอาเข้าไปในบ้าน มึงไม่งั้นอีลูกค้าก็จะเอาอีกอะไรเงี้ยเอาของหนูอะ โอ้ย โอ้ยอีหลี ย่างเจ็บดากอีหลีเลยบ่ได้ตัวมึงนั่นน่ะงามเนาะ โอ้ย แต่ว่าดอกอันนี้มันโอ้ยนี่นี่นี่เก็บเก็บได้หนูไม่ได้ขโมย โอ้ มันก้นหอยไหม นี่ งามบ่ นี่ส่วนดอกไอ้นี่ไอ้เนี่ย ทุกคนเห็นมั้ย ดอกอะไรคะ ดอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยอืม สามต้นลูกค้าเอาของหนูไป คือมีอยู่อย่างเงี้ยมึงเออมึงไม่ซื้ออ่ะเออ ส่วนมากแล้วที่บ้านจะขายเป็นเอ่อ ไม้ไม้ดอก ไม้ดอกไม้ ไม้ที่เป็นไม้สวนนะ นี่ยังไม่เหมือนต้นข่อยบ้านเราละค่ะแต่เขาเป็นพันธุ์เล็ก แบบนี้ก็จะเป็นไม้ที่ปลูกตามเออ เออเออเออ ที่ภูเขาเรียกภูอะไรเนิน ส่วนนี้จะส่วนมากจะเอาไปทำเป็นรั้ว คล้ายๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆเนี่ย เห็นไหมอันนี้ต้นข่อย ต้นข่อยอีกแบบนึง จ้ะ มันมีหลายแบบอยู่มันมีหลายแบบ อุ้ยดอกอันนี้สวยเนาะหนูอยากได้จัง ทุกคนดูดิสีนี้สวยสวย เห็นไหมหนูขย่งแล้วนะ แล้วสีมันสวยเนาะ มีสามสีค่ะต้นนี้ ฝรั่งบ่มมัก แบบ แต่ต้นนี้ค่อยมีแล้วค่อยเอาไปสองต้น แต่ว่าต้นนี้ค่อยก็มีค่อยมี พวกนี้จะไม่ยืนต้นค่ะ ไม่ยืนไม่ยืน แต่พวกนี้ยืนยืนแน่นอน นี่อีต้นที่หนูเขา มันมีหลายแบบนะ เก็บมา มันน่าจะร่วงนะ โอ้ยเจ็บดัก งามแต่นอสีม่วงคือดอกปักขะแยงบ่จ้ะวะ สีม่วงคือปักขะแยงโอ้ยเจ็บดัก ทุกคนดูบรรยากาศบ้านหนูยังไม่สี่ทุ่มหรอกน่าจะยังไม่สี่ทุ่มเพิ่งตื่น เพราะว่ากินยาไปตั้งแต่เมื่อตอนบ่ายสองอย่าบอกว่าปิดประตูนั่น กูเขาขึ้นบ่ได้คักๆบัดนี้ <laughs> โอ้ย จะสงสารตัวเองดีไหมเออ ตายแล้วต้นกลางอ่ะ อืม โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งหลังบ้านกันนะถ้าหลังบ้านปิดบ่ได้ก็คือหนูก็คงต้องรออีกถึงสี่ทุ่ม <laughs> มาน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  เอ้ยลิงเอ้ยลิงเอ้ยมึงน่ะ ปีนเขาเฮือนอีกแล้วบัดนี้เบิ่งเด้อถ้าล็อกอีกเฮ็ดจั่งใด หลังบ้าน อืมยังเออเอออยู่พี่น้อง <laughs> ตกใจอินทผลัมหลาย โอ้ยกูสิเข้าเฮือนโอ้ยเบิ่งทรงล่ะ อ้ายตายแล้ว น่าจะได้นะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย โอ้ยอ่ะ โอ้ย โอ้ยเนาะ ข่อยเข้าเฮือนบ่ได้ อีกแล้วอีกแล้วข่อยโอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ โอ้นี่ไงที่อีฟานมันกำลังทำตุ๊ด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 อยู่ โอ้ยฟานเอ้ยเปิดประตูให้กูเนี่ย กูเข้าบ้านบ่ได้ เอิ้นบักฟานว่าซั่นมันบ่อยู่ มันอยู่บ้านเมียมัน <laughs> โอ้ยเนาะ นี่นี่ โอ้ โอ้ โอ้ย หนูจะเข้าบ้านได้ไหมอะทุกคนจ้า ทุกคน <laughs> หนูจะเข้าบ้านได้ ไม่งั้นต้องรออีฟานเลยนะอุ้ยไหน โอ้ยนี่ไงดอกมันใหญ่ละ เดี๋ยวจะเอาไป เอาดีไหมไม่เอาหรอก เอามาเดี๋ยวอีลูกค้าก็มากับหนูอีกวันนี้หนูพาเก็บต้นไอ้นี่ค่ะทุกคนค่ะ แล้วแตงเก็บได้เยอะมาก คุณนายตื่นสายของหนูโอ้นี่ ว่าจะมาปลูก โอ้ยเนาะ นี่นี่นี่ต้นนี้ เอามาใส่เขาซื่อๆแหละค่ะ โอ้ยกูก็เงินกูที่เมียสูบ <laughs> โอ้ยเนาะ อืม เบิ่งสภาพน้องมาเลยค่ะ พอ ถลอกนี่ เจ้าคิดว่าสีซ้ำเนี่ยเอาไปตามเนี่ย กินยาแล้วนะอะคริอันนี้ก็คือตรงนี้นะ ไหนนี่ นี่อีกฝั่ง อะคริอะคริบ่ไหวเด้อเด้อ นี่ไงต้นนี้หนูเอามาค่ะ น่าจะได้แล้วแหละน้ำเนาะตอนแรกมันก็นี่ จ้าแล้วนี่ต้นนี้เขาก็อ่ะนกบ่อยเออ ดูต้นนี้ เขาออกดอกแล้วนะเห็นไหม หนูกลัวอีก มันเอาต้นนี้ของข่อยอีกเดี๋ยวก็ดูนะ อ่ะทับเบิ่งเด้อทับเบิ่งเด้อทับเบิ่งเด้อ เฮ้ย ข่อยเข้าบ้านได้บ่ ข่อยสิเข้าบ้านได้บ่ทับเบิ่งเด้อ ไว้ หนูเข้าบ้านได้เร็ว หนูเข้าบ้านได้ พี่น้อง ข่อยเข้าเฮือนได้นี่ ประตูเปิดได้ ฟังหน้าหรอก ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ